เราอยากให้สังคมได้รู้ว่า ทุกๆคนที่ออกมาแล้วหน่วยแพทย์ที่ตายไปเขายังไม่เคยได้รับความเป็นธรรม ตัวเราเองเราถูกกระทำไม่เป็นไร เราถูกกระทำเรายินดีรับการถูกกระทำนั้นเพราะ มันควรที่จะเป็นเราที่ตายไม่ใช่ลูกคนอื่นตาย แล้วกับสิ่งที่เราโดนกระทำทุกวันนี้เราว่ามันน้อยกว่าสิ่งที่ครอบครัวเขาได้รับ มาแล้ววันหนึ่ง ถึงวันเกิดลูกเขาแต่มันเป็น วันเกิดที่ไม่มีลูกเขาอยู่ พอมาถึงวันหนึ่ง มันเป็นการรำลึกของคนทั้งเมืองมันเป็นการรำลึกของคนกลุ่มหนึ่ง แต่มันเป็นวันตายของลูกเขา มันควรจะเป็นเรา ไม่ใช่ลูกๆของคนอื่นลูกสาวคนได้กลับไปหาแม่ลูกชายคนได้กลับไปหาพ่อบัณฑิตที่เรียนจบแล้วคนได้มีงานทำคนได้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อดูแลพ่อแม่เขา
19 พฤษภาเนี่ยประกาศจะยุติ การชุมนุมแล้วขอให้พี่น้องเดินกลับบ้าน
กับพี่น้องว่า เรา ยุติกันเพียงเท่านี้ก่อน
แล้วก็มีการโทรต่อรองกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายก็ไม่ยอมเพราะว่าประชาชนนี่เขายิงให้เห็นเลยเขายิงให้เห็นเลยยิงให้ล้มยิงให้ล้มยิงให้รู้เลยว่าถ้ามึงไม่กลับกูก็จะฆ่าทั้งหมดเลยถ้ามึงไม่ลงจากเวทีตอนนี้กูก็จะฆ่าทั้งหมดเลยแสนคนกระสุนจริงล้วนๆไม่มีผู้บาดเจ็บหรือผู้ตายคนไหนถูกยิงต่ำกว่าหัวเข่าไม่มี ถ้ามีเอามาดูเอามายืนยันกัน แล้วทหารจะได้รับความเป็นธรรมอย่างชอบธรรม แต่ณความเป็นจริงจากอดีตจนถึงปัจจุบันศพแต่ละศพถูกยิงสูงกว่าหัวเข่าซึ่งมันไม่ใช่การสลายการชุมนุมโดยหลักสากลโดยหลักสากลโดยหลัก เจนีวากฎเจนีวาเนี่ยเขาจะไม่แตะต้องหน่วยแพทย์แม้กระทั่งชี้หน้าเขาก็ยังไม่ทำแต่ในเมืองไทยในเมืองไทยศาสนาพุทธ ในวัดอารามหลวง ไม่มีการยกเว้นแต่มีการระดมยิงและสั่งฆ่าและล้อมฆ่าเหมือนนกในกรงเลยวันนั้น
But if you recall, we had a situation basically of a group of people occupying the middle of a city and also had armed people infused within the protests. They were actually firing grenades, firing at people. We didn't even go in to disperse the protests. What we did was to cordon off, set up checkpoints. These checkpoints were attacked, and there were, fighting on the streets, and people, unfortunately, some people died.
การรบระหว่างรัฐต่อรัฐเนี่ยเขามีอาวุธต่ออาวุธนะ แต่คนที่อยู่ในวัดปทุมน่ะมันมีแค่มือเปล่า มันมีแค่มือเปล่าแล้วมีแค่หนังกระติก หนังกระติกแล้วลูกกระสุนที่เขาใช้กันเนี่ยเป็นก้อนหินเป็นก้อนกรวด ที่ยิงขึ้นไปบนรางรถไฟฟ้า BTS เพื่อที่จะสกัดไปให้ทหารเนี่ย มายิงประชาชนมาฆ่าประชาชน จะเรียกว่าสงครามได้ไหมจะเรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่ ถ้าจะไม่เรียกว่าสงครามมันก็ไม่ใช่ แต่เป็นสงครามที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันพร้อมมากแต่พวกเราไม่มีอะไรเป็นหน่วยแพทย์มีผ้าอนามัยมีสำลี มี น้ำเกลือทำแผลมีแอลกอฮอล์มียาพาราคือคนมันอยู่ในนั้นน่ะเป็นพันๆคนการที่จะลำเลียงคนออกภายในคืนเดียวภายในวันเดียวเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างยากเพราะอะไรแกนนำประสานแกนนำหลักไม่มีแล้วทุกคนต่างก็นั่งประสานกันอยู่ที่บ้านโทรประสานกันให้รถมาทยอยมา แล้วแกนนำพอแกนนำมอบตัวปุ๊บม็อบเคว้งเลยประชาชน หนีตายส่วนหนึ่งหนีตายเข้ามาในวัดปทุมผมคิดว่าเขต พระอารามหลวงนั้นเป็นเขตที่ปลอดภัยที่สุดแต่คนที่เข้ามาอยู่ในวัดปทุมแทบจะไม่มีใคร อยากจะหายใจเลย ทุกคนอยู่ด้วยความหวาดกลัวทุกคนคิดว่าอยู่ในจุดที่แบบปลอดภัยที่สุดเป็นศาสนาพุทธตรงนั้นก็หันหน้าเข้าเป็นที่พึ่งอันนี้ก็พระอันนี้ก็ชีอันนี้ก็โบสถ์ทุกคนคิดว่าปลอดภัยแต่ไม่เลย 17 นาฬิกานี้มันมีการรัวยิงหนักมากซึ่งก่อนหน้า 17 นาฬิกาก็บ่าย 3 บ่าย 3กว่าเกือบ 4 โมงทหารยิงลงมาบนหลังรถไฟฟ้า BTS ไอที่3คนที่อยู่ตรงหน้าวัดประตูทางออก แล้วก็มีอีก2คนที่อยู่ฝั่งประตูทางเข้าฝั่งสยาม เอาจริงๆมันมีมากกว่า5คนด้วยซ้ำมีมากกว่า5คน แต่ในสายตาเราที่เราเห็น ชัดเจนเลยคือ5คน หนึ่งใน5คนเนี่ยทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ถล่มยิงเข้ามาในวัดปทุมเป็นคนที่ถล่มยิงหน่วยแพทย์ไม่คิดว่าตัวเองจะจำได้แต่มันเป็นอะไรที่เราจำได้ ญาติพี่น้องเราก็ยังจำไม่แม่นเท่ากับ6ศพเลย ศพแรกก็คือสุวรรณศรีรักษาศพที่2ก็คือลุงลบสุขสถิตศพที่3อัธชัยชุมจันทร์ศพ4มงคลเข็มทองศพ5กมลเกียรติอัคร5ศพ6อัครเดชขันแก้วอันนี้คือศพจริงตายจริงตามวันเวลาที่เวลาจริงที่เขาตายเลยในความเป็นจริงแล้วหน่วยแพทย์ที่อยู่ในวัดปทุมน่ะมันไม่มีใครที่สมควรตายเลยแม้แต่คนเดียวแต่ในสิ่งที่พวกเราช่วยเหลือชีวิตคนเป็นพันๆคนแม้กระทั่งตำรวจทหารเราก็ช่วย สิ่งที่เราได้รับก็คือคมกระสุนปืน แล้วก็ ร่างที่ไร้วิญญาณ มันเป็นคำถามที่ เฮ้ยมึงมายิงกูทำไมวะ กูไปฆ่าแม่งตายเหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่นะเว้ย กูเป็นคนจ่ายภาษีให้มึงนะเว้ย ต้องมายิงทีมแพทย์ทำไมวะกูไม่ได้เกี่ยวข้องส้นตีนอะไรกับนปช.ไม่ได้เกี่ยวข้องส้นตีนอะไรกับรัฐบาลเลยแต่พวกกูก็อยู่ภายใต้การปกครองของพวกมึงโดยกฎหมายที่มึงสร้างขึ้นมา
พี่น้องครับ ถ้าผมได้กลับไป
เสื้อแดงกับทักษิณนี่แยกกันไม่ออกเลย เราปฏิเสธไม่ได้ว่าทักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดง สีแดงเนี่ยเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอัตลักษณ์ของตนว่ากลุ่มตัวเองเนี่ย ออกมาเรียกร้อง หาความเป็นธรรมให้กับกลุ่มตน
ครับพี่
พี่มองว่าคำว่าเสื้อแดงเนี่ย มันเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์นะ คนเสื้อแดงคือ กลุ่มวีรชนกลุ่มบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องอย่างแท้จริง เขามาเรียกร้องหีบบัตรเลือกตั้งแต่เขาได้หีบศพ แล้วเราลองมองย้อนเข้าไปลึกๆสิว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้น จากเราเป็นพวกอิกนอ แล้วพอเราได้หันกลับมา เจอคำถามที่มันเอ๊ะ เขามีแค่มือเปล่ามีแค่หวดข้าวหม้อนึ่งข้าวพัดลมแต่ทำไมเขาได้รับการกระทำที่ป่าเถื่อนอะไรขนาดนั้น
ครับ
พี่มองว่าคำว่าเสื้อแดงคนที่ หักหลังคนเสื้อแดง คนที่กล้าที่จะก้าวขาออกจากคำว่าเสื้อแดง นั่นคือสิทธิของคุณ แต่สิ่งที่คุณหลงเหลือไว้อยู่เนี่ยมันเป็นเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ อุดมการณ์ที่คุณมี มันมากพอกับศักดิ์ศรีของคุณแต่คุณยอมที่จะขายมันไป ไม่มีใครเปลี่ยนอุดมการณ์ไม่มีใครเปลี่ยนอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงได้ ไม่มีใครมาเปลี่ยนใจคนเสื้อแดงได้ ไม่มีใครจะมาชี้นิ้วให้คนเสื้อแดงถอดเสื้อแดงออกจากตัวเขาได้
ครับ
และจิตวิญญาณมันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นสีเสื้ออะไร ขอให้อุดมการณ์คุณยังอยู่ขอให้จิตใจคุณเข้มแข็งขอให้คุณมีความตั้งมั่น ไม่ว่าจะสีเสื้ออะไรก็ไม่มีใครมาทำลายคุณได้